สวัสดีครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เรา ทดสอบเกมหนักๆไปหลายเกมแล้วนะครับ คราวนี้เรามาทดสอบเกมเบาๆบ้างครับเผื่อ มี สาวๆบางคนอยากจะสนใจซื้อเจ้าตัว POCO นะครับ M5 นะครับ ว่าเล่น Hayday เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ เกมประเภทแบบนี้ครับ ผมบอกเลยสบายๆครับ ลื่นมาก เพราะว่าได้หกสิบ อ่าหกสิบเฮิร์ตซ์แล้วก็เก้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ สามารถเลือกได้ครับว่าจะเอาจอแบบไหนนะครับ ลื่นๆเลย แล้วแบตอึดๆนะครับ เครื่องไม่ร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเครื่องเบามาก นะครับ เครื่องเบามากๆ ใครยังสนใจตัว POCO M5 นะครับ ก็ รีบซื้อเลย เพราะว่าเครื่องเนี่ย หายากมากๆนะครับตอนนี้ เครื่องแรงๆ สเปคแรงๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูออก ออกเกมปุ๊บ เข้าเกมใหม่ ออกเกมปุ๊บ เข้าเกมใหม่ โอ้โห อย่างแรงเลย นะครับ ไม่ผิดหวัง ก็ใครสนใจก็ เสียงก็ กำลังดีครับ ไม่ได้ดังมากหรือเบาเกินไปครับ เพราะตัวเครื่องเองก็ไม่ได้โดดเด่นเรื่องเสียงเท่าไหร่นะครับ ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ถือว่าทำใช้งานได้ดีเลย นะครับ ดูลื่นมาก ดูครับ ลื่นปื๊ดเลย สวยเบื่อแล้วไปดู Netflix ก็เข้ามาดู Netflix ได้เลย เข้าดู Netflix ได้เลย นี่ สมมติว่าเบื่อ Netflix แล้วเข้าเล่นเกม โอ้โห เครื่อง สามพัน แรงปุ๊บปั๊บเลย นะครับ ก็สนใจเจ้าตัว M5 ก็ เข้าไปสั่งซื้อได้เลยครับ ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ รีบเร็วๆเลยนะ เดี๋ยวของจะหมดซะก่อน